ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิต มีไลน์กลุ่มให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด
คุณนกหัวไวมาก ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะแค่มาเรียนเพื่อไปดูแลตัวเอง แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนใจแล้ว จะใช้ห้องรับแขกอะเป็นที่รับลูกค้า เพราะว่าตั้งใจว่าจะลาออกจากงานประจำ
เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ จะเป็นฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งนี้ลองยิ้มดูค่ะ เห็นความต่างนะคะร่องแก้มที่ยกนะคะ หางคิ้วหางตาที่เต็ม แล้วก็หน้าที่เรียวขึ้นด้วยสองข้างต่างกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำเองอีกข้างหนึ่งนะคะ
เรียนกับเราที่ The Magic Academy เราพร้อมให้คำแนะนำปรึกษาทางด้านธุรกิจความงาม แม้ไม่มีหน้าร้านก็สามารถเรียนได้ สนใจสอบถามคลิกลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ค่ะ